ดีไหม
โอ้โห
จริงเหรอ
สนุกดีว่ะ เออ แต่แบบสุดจริง
<laughs>
สุดจริง เรื่องของเรื่องคือแบบว่าหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นภาคต่อแต่ว่ามันเริ่มทันที
พอพี่พูดว่าเริ่มทันทีเนี่ยไอ้คราวที่แล้วมันจบไง
คือหนังภาคแรกเนี่ยมันเล่าตั้งแต่กำเนิดนาจา เรื่องราวของ การเกิดขึ้นของ มันเรียกว่าไข่มุกพลังวัดละกันนะ ที่มันเกิดจากธรรมชาติเนี่ยแหละสะสมจากสิ่งแวดล้อมจากธรรมชาติเนี่ยทั้งพลังชั่วพลังดีแล้วก็เกิดขึ้นเป็นไข่มุกตัวเนี้ย ซึ่งมีทั้งความดีและความชั่วในลูกเดียวกัน
อ่า
ซึ่งเทพเนี่ยก็มาจัดการแยกว่าควบคุมไม่ได้พลังนี้มันน่ากลัว ถ้ามันผสมผสานกันไม่ดีมันจะเกิดหายนะได้ เขาเลยจับแยกกลายเป็นไข่มุกมารกับไข่มุกเทพ ซึ่งตั้งใจว่าไข่มุกเทพเนี่ยจะเอาไปให้กำเนิดเป็น นักรบคนใหม่ชื่อว่านาจานี่แหละ แต่ใช้ไข่มุกเทพนะ ส่วนไข่มุกมารเนี่ยเดี๋ยวจะโดนทำลายโดยใช้คำสาปใส่ไว้ในไข่มุกเนี่ยว่าพออายุครบสามปีเนี่ยจะโดนสายฟ้า
อ่า
พิฆาตแล้วก็ตายไปให้เหลือแต่ไข่มุกเทพตัวเดียวอะไรเงี้ย แต่มันเกิดความผิดพลาดตอนที่จะเอาไปใส่ไว้ในร่างแม่เนี่ย มันเกิดการแข่งแย่งชิงดีกัน จนกระทั่งไข่มุกเทพเนี่ยโดนขโมยไปแล้วเอาไข่มุกมารเนี่ยใส่ไปในร่างของแม่ของนาจาละกัน ซึ่งเขาเป็นแม่ทัพนะ
อืม
เป็นครอบครัวตระกูลหลี่เนี่ย ซึ่งกลายเป็นว่าเขาก็ให้กำเนิดนาจาขึ้นมา ซึ่งกลายเป็นมาร เพราะเกิดจากไข่มุกมาร
อ่า
ก็กลายเป็นเด็กที่เกเรไม่เชื่อฟังใคร
อ่า
และตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับโดนลิขิตให้ต้องตายอ่ะ กะจะกำจัดทิ้งอยู่แล้ว
มันมัน มันมีจุดจบอยู่แล้วมันถูกลิขิตไปแล้วอะ
ใช่ แต่ว่าพอเกิดมาปุ๊บเนี่ย ความเป็นพ่อความเป็นแม่เนี่ยก็ยอมไม่ได้ ยังไงก็เป็นลูก แล้วก็ตั้งใจว่าถึงเขาจะเป็นมาร เกิดมาเป็นมารเนี่ย แต่ถ้าจะเลี้ยงดูดีๆเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นเด็กดีได้อะไรเงี้ย ไม่ได้สนใจลิขิตฟ้า ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอ่ะ อยากจะดูแลเด็กคนนี้
อืม
แม้ว่าจะมีเวลาสามปีเนี่ย ก็จะทุ่มเทความรักให้ถึงที่สุดแล้วกันนะ
อืม
ส่วนไอ้ไข่มุกเทพที่โดนขโมยไปเนี่ย ก็โดนเอาไปมอบให้กับเผ่ามังกร ซึ่งเผ่ามังกรเนี่ยก็โดนกดขี่ข่มเหงอยู่จากเทพที่ใหญ่กว่าแล้วกันนะ ที่แบบว่าให้ไปเฝ้าบาดาล
อืม
ซึ่งไอ้เฝ้าบาดาลนี่จริงๆแล้วมันคุกขังดีๆนี่เอง ก็คือบอกว่าให้ไปเฝ้าบาดาลเพื่อที่จะควบคุมพวกปีศาจที่อยู่ใต้ท้องทะเลอ่ะไม่ให้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์อะไรเงี้ย
อืม
แต่การที่ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะก็คือก็โดนกักขังอยู่ใต้บาดาลเหมือนกันไง แล้วเขาก็เก็บความคับแค้นใจอยู่ตรงเนี้ย แล้วคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยทายาทของเขาเนี่ยที่เป็นเผ่าพันธุ์มังกรเนี่ยจะกลายเป็นเทพแล้วก็กู้ชื่อเสียงให้กับเผ่ามังกรได้ แล้วไอ้ไข่มุกเทพตัวนี้แหละที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของเผ่าพันธุ์มังกรของเขาอ่ะ
อืม
แล้วก็ปลูกฝัง ให้องค์ชายของเขาเนี่ย อ้าวปิ่งเนี่ย องค์ชายมังกรเนี่ยก็คือแบบว่าต้องทำภารกิจสร้างชื่อเสียงให้ตระกูล
อืม
สร้างชื่อเสียงให้เผ่าพันธุ์มังกร ปราบปีศาจที่เป็นไข่มุกมารให้ได้ แล้วจะได้รับการยกย่องให้กลายเป็นเทพองค์ใหม่
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ต่างคนต่างฝึกวิชาตัวนาจาเองเนี่ยก็ท่านพ่อท่านแม่ก็เลี้ยงดูเต็มที่นะ ถึงจะเกเรก็พยายามจะฝึกฝนวิชาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็พอครบสามปีเนี่ยก็เหมือนกับว่าหนีออกมาเที่ยวเล่นน่ะ
อืม
แล้วก็มาเจอกับอ้าวปิ่งกลายเป็นเพื่อนกันน่ะ
อืม โดยที่ไม่รู้ว่ามีชะตาที่จะต้องมานี่กัน
ประหัตประหารกันอะไรเงี้ยกลายกลายเป็นเพื่อนรักกัน
อืม
แต่สุดท้ายแล้วด้วยภาระหน้าที่ที่อ้าวปิ่งมีอยู่อะว่าจะต้องทำลายนาจาเพื่อจะทำให้เผ่าพันธุ์ลืมตาอ้าปากเนี่ยก็เลยต้องสุดท้ายก็เลยต้องมาห้ามหันกันเองมาสู้กัน
อืม
โดยที่มีชีวิตของคนในเมืองที่นาจาเกิดเนี่ยเป็นเดิมพันแล้วกันนะ
อืม
ก่อนที่จะครบอายุสามปีที่จะเกิดสายฟ้าฟาดขึ้นมาเนี่ย ซึ่งการต่อสู้กันก็โอ้โหอลังการงานสร้างสู้ไปสู้มาปุ๊บนาจาชนะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือว่าก็ความเป็นเพื่อนน่ะถึงจะชนะศึกครั้งนั้น แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำร้ายถึงตายไม่ได้ฆ่าอ้าวปิ่งให้ตายไปอะไรเงี้ยยังมีความเป็นเพื่อนอยู่อ่ะยังนับถือความเป็นเพื่อนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ยอมเสียสละตัวเองถ้าลิขิตฟ้าบอกว่าจะโดนคำสาปฟ้าผ่าให้ตายไปนาจาก็จะยอมยอมตายเพื่อจะแบบว่าให้คนทั้งเมืองรอดให้พ่อแม่ตัวเองรอดอะไรเงี้ย
ยอม อ่า อืมอืม
แล้วก็สุดท้ายก็โดนฟ้าผ่าจริงๆแต่ว่าตอนจังหวะที่โดนฟ้าผ่าเนี่ยองค์ชายมังกรเนี่ยอ้าวปิ่งเนี่ยก็ไม่ยอมให้นาจาต้องตายคนเดียวก็เข้าไปช่วยกะจะเข้าไปช่วยแต่กลายเป็นว่าตอนเข้าไปช่วยเนี่ยกลายเป็นการประสานพลังกันสิ่งที่เคยอยู่คู่กันมาก่อนในไข่มุกจักรวาลของมันเนี่ยก็กลับมารวมตัวกันธาตุสองธาตุธาตุไฟธาตุน้ำมารวมกัน
อืม
แล้วก็สามารถจะต้านพลังสายฟ้าของเทพได้แต่ว่าร่างอะสลายไป
เหลือแต่
ร่างเนื้อสลายไปเหลือแต่วิญญาณ
อ่า
นั่นคือตอนจบภาคแรกจบตรงนั้นเลย
อืม
จบตอนที่แบบเหลือแต่วิญญาณแล้วแบบฉันยังไม่ตายถึงจะเป็นวิญญาณก็ยังไม่ตายเนี่ยทีนี้ภาคสองเริ่มจากตรงนั้นเลยเริ่มจากตอนที่เป็นร่างวิญญาณนั่นแหละแล้วอาจารย์ที่สอนนาจามาเนี่ยก็บอกว่ามันมีทางช่วยนะอยากจะชุบฟื้นร่างของนาจากลับขึ้นมาใหม่
อืม
ก็เลยบอกว่าเป็นของวิเศษแล้วกันนะเป็นดอกบัววิเศษที่สามารถสร้างร่างให้นาจาขึ้นมาใหม่ได้และร่างของอ้าวปีกด้วยทั้งสองคนเลย
อืม
แต่ว่าขณะที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็เกิดเหตุว่าเผ่ามังกรอ่ะคิดว่าลูกตัวเองตายราชามังกรเนี่ยคิดว่าอ้าวปิ่งตายแล้วก็เลยโจมตีเมืองเมืองที่นาจาอยู่นี่แหละ
อืม
การสู้รบกันเนี่ยก็เลยเกิดความบาดหมางกันระหว่างเผ่าพันธุ์มังกรกับเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วอ้าวปิ่งเนี่ยเอาตัวเข้าไปรับแรงโจมตีจากเผ่ามังกรด้วยตัวเองแล้วร่างกายก็เลยอ่อนแอสลายไปอีกรอบนึงร่างที่สร้างใหม่ก็เลยสลายไปอีกรอบนึง
อ๋อ อ้าว
แล้วทีนี้ใช้วิธีเดิมชุบชีวิตไม่ได้ ต้องเกิดเป็นภารกิจขึ้นมาว่านาจาเนี่ยจะต้องไปหาของวิเศษเพื่อมาชุบชีวิตเพื่อนตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็เลยกลายเป็นการเดินทางของหนังภาคสองที่นาจาเนี่ยจะต้องไปทดสอบเพื่อเป็นเทพองค์ใหม่แล้วไปรับของวิเศษมาช่วยเพื่อน ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนตรงที่ว่าไอ้เทพจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้ วางแผนที่จะตลบหลังไอ้ชนเผ่ามังกรเนี่ยเพื่อจะทำลายล้างมังกรเนี่ย เพราะคิดว่าไอ้เผ่าพันธุ์เนี้ยมันน่ากลัว
อืม
มันมีพลังอำนาจ มันมีกองทัพที่น่ากลัวที่รอโอกาสยึดครองโลกอะไรเงี้ย แล้วเทพคือหวาดระแวงอ่ะ แล้ววางแผนที่จะทำลายมังกร
อืม
โดยใส่ร้ายว่าเผ่าพันธุ์มังกรนี่แหละ สุดท้ายแล้วทำลายบ้านเกิดของนาจา แล้วก็สร้างความบาดหมางระหว่างนาจากับเผ่าพันธุ์มังกรให้สู้กันเองอ่ะ
อา
แต่ว่าสุดท้ายนาจาก็รู้ความจริง แล้วก็เข้าไปขัดขวางแผนชั่วของพวกเหล่าเทพแล้วกันนะ นี่ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของนาจาภาคสองนะ พูดง่ายๆว่าในโลกของนาจาในตอนนี้คือที่เห็นคือสี่เผ่าพันธุ์ มนุษย์ เทพ
อา
มังกร ปีศาจ ซึ่งนาจาเนี่ยเป็นปีศาจ อ้าวปิ่งเนี่ยเป็นมังกร ไม่ใช่เทพทั้งคู่นะ
อืม
เออ
อืม
แต่ว่านั่นแหละเขาเกิดจากสิ่งวิเศษไง เกิดจากไข่มุกจักรวาลตัวนี้แหละ แล้วพอรวมพลังกันนะ โอ้โห กลายเป็นนาจาขี่มังกรอ่ะ โอ้โห
โอ้โฮ
แล้วสู้กับเทพทั้งแบบเป็นล้านล้านตัว โอ้โห โคตรมันอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอโอ้โฮ
เออ
สุดยอดเว้ย
ใช่ใช่โอ้แล้วเรื่องนี้คือดีไซน์งานแอคชั่นคือสุดสุดขั้วมาก ถ้าได้ดู IMAX นะ จะตื่นตาตื่นใจสุดๆอ่ะงานดีไซน์แบบละเอียดมาก
อื้อฮือ ด้วย character design ของนาจาเนาะ บางทีมันก็ไม่ได้เน้นถึงความจะต้อง realistic หรืออะไรขนาดนั้น แต่ว่าความอลังการแบบนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของนาจาเลยนะ ตั้งแต่ภาคแรกมันบู๊กันแบบ
ถล่มโลกทลายจักรวาล
อย่างกับซุปเปอร์ไซย่าตูม
ใช่
ภาคนี้คูณขึ้นอีกฮะ
คูณไปหลายเท่าเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว ไอ้ moment ความเป็นดราม่ามันเอาอยู่มากเลยนะ
เฮ้ย แต่ภาคแรกก็ดีมากแล้วนะ
น้ำตาซึมอ่ะ
ภาคแรกเนี่ย
คือภาคแรก
ตอนที่นาจาจะต้องตายใช่ไหม
อืม
ตอนที่พ่อแม่ต้องทำใจหรือแบบอะไรเงี้ย แล้วนาจามันรู้ว่าทำไมไม่บอกมันล่ะว่าจะต้องตายอะ อะไรเงี้ย
ใช่ เรื่องพ่อแม่ เรื่องผู้ปกครอง
เออมัน โอ้โห เศร้ามากเลยภาคแรกอะ
ภาคนี้ขยี้ได้หนักกว่าเดิมอีก
เหรอ
คือภาคแรกเนี่ย โอเค มันมีลูกเล่นของความตลกของนาจา
อืม
ความสัมพันธ์ความแก่นของนาจาเนี่ยแหละ แล้วไอ้ moment ความอบอุ่นความรักพ่อแม่ลูกเนี่ยนิดเดียว แต่ซึ้งนะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนเสริมที่ทำให้เห็นว่าสิ่งที่นาจาขาดไปและนาจาต้องการเนี่ยคือเรื่องครอบครัว ที่ไม่มีใครเข้าใจด้วยนะ
อืม
แล้วเหมือนเป็นวิถีชีวิตของคนจีนน่ะ ที่เวลาเลี้ยงลูกแล้วไม่ค่อยคุยกับลูกอ่ะ
อ๋อ อย่างเงี้ยแหละ
เออ รักลูกนะ รักมาก ทำทุกอย่างเพื่อลูกนะ แต่ไม่สื่อสารน่ะ แล้วเด็กก็เข้าใจผิดพูดง่าย
ไม่ได้พินอบพิเทาลูกขนาดนั้น
ๆ และนาจาเองก็ไม่ใช่เด็กที่หน้าโอ๋อะพูดง่ายๆ
<chuckles> มันยิ่งหนัก ขึ้นอีก น่าจะ <laughs>
ใช่ มันก็เลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ความรักมันเหนียวแน่นมากในครอบครัวนี้นะ
อืม
สิ่งที่นาจารู้สึกก็คือตัวเองแตกต่าง พ่อแม่รังเกียจหรือเปล่า นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วพ่อรักลูกมาก ถึงขนาดแบบยอมตายเพื่อลูกได้อะไรเงี้ย แม่เนี่ยยอมเสียสละทุกอย่าง ขอให้ได้ใช้เวลากับลูก เล่นกันเนี่ยแม่ทน เรียกว่าทนตีนทนมือนาจาได้ทุกอย่างเพื่อลูกอ่ะ
อืม อืม
แต่นาจาก็คือรักแหละแต่ไม่แสดงออกไง เออ
อืม
แล้วหนังภาคแรกแค่ขยี้มุมเนี้ยได้ดีแล้วนะ ภาคสองหนักกว่าอีก ขยี้ใหญ่เลยอ่ะ เรื่องความรักความผูกพันในครอบครัวนะ แล้วไม่ใช่แค่บ้านนาจา บ้านอ้าวปิ่งก็มี เออ
อืม
ราชามังกรกับลูกเนี่ยก็มีโมเมนต์แบบนี้ด้วยเหมือนกัน รวมถึงอาจารย์ด้วย อาจารย์ของอ้าวปิ่งเนี่ย ก็มีโมเมนต์เรื่องของครอบครัวด้วย
อา
คือโมเมนต์เรื่องราวของครอบครัวชัดเจนขึ้นมากในหนังภาคสองแล้วกัน
อืม
ที่ขยี้หนักเลย น้ำตาซึมมาพูดง่ายๆ
โอ้โฮ แต่ภาคแรกก็สุดเหมือนกันนะ ผมว่า ด้วยความที่เรารู้สึกว่า เหมือนเด็กมีปัญหาอะ คือผมอะสัมผัสนาจาไม่ได้เลยนะในภาคแรกบอกตรง ๆ เพราะตอนแรกเราเก็งว่า กลัวว่าจะ เออ มันต้องเป็นหนังที่มีตำนานจีน
อะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย แต่ผลสรุปเรา treat มันเป็นหนังที่ดูเหมือนเด็กคนหนึ่ง เด็กมีปัญหาเด็กที่ไม่เข้าใจโลก
อืม
ไม่เข้าใจสังคม อะไรเงี้ย มันแบบ เออ มันกลายเป็น มันเก็ตนาจามาก แล้วแบบเข้าใจมาก อะไรเงี้ย ภาคนี้
อืม
อื้อฮือ ถ้าจี๊ดกว่าเดิมก็มันมากเหมือนกันนะ
ใช่ คือมันเพิ่มเติมตรงนี้ได้ดีแล้วกัน แล้วก็คือเรารู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ดีตรงที่ว่า โอเค ตำนานเทพเป็นส่วนเสริมอะ แต่สตอรี่จริงๆคนดูใครก็น่าจะเข้าใจได้อะ เรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อน แค่นั้นเลย แต่ว่าอย่างภาคเนี้ย ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังอะ มันยังอ้างอิงเรื่องตำนานเทพเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม
เราดูเราก็แบบงงๆเหมือนกันนะ ที่มันอ้างอิงโน่นนี่นั่น แล้วมันเร็วอะ ตามสไตล์หนังจีนอะ
อืม
มันจะแบบรวดลับ โอ้โห เล่าเรื่องแบบเร็วมากช่วงแรกอะไรเงี้ย แต่พอว่าเราหลุดไปจากตรงนั้นได้ที่มันกลายเป็นเรื่องแบบแค่ความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก แค่เรื่องเพื่อนครูอาจารย์ลูกศิษย์ ความมันบังเกิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่าคุณไม่ต้องรู้จักตำนานเทพอีกต่อไปแล้วอะ ตอนนี้คือแค่คาแรคเตอร์ในหนังแค่นั้นพออะ
อา
เพื่อนสู้เพื่อเพื่อน สู้เพื่อพ่อ สู้เพื่อแม่ ศัตรูคือใคร ความต้องการของศัตรูที่มันเล่ห์เหลี่ยมเจ้าเล่ห์ยังไง มันหลอกล่อคนอื่นยังไง เอาเปรียบคนอื่นยังไง แล้วคนที่ตกเป็นเบี้ยล่างยอมไม่ได้อะ แค่นั้นเลย
อืม
ที่เหลือคือความบันเทิงเลยที่แบบว่าไม่ได้ซับซ้อนแล้วล่ะ ไม่ได้อ้างอิงตำนานเทพแล้วล่ะ
อืม
แค่ตัวละครที่สู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกอ่ะ คือนาจาเนี่ยมันเหมือนทำทุกอย่างมาตามลิขิตอ่ะ ที่โดนกำหนดมาโดยสวรรค์น่ะ พูดง่ายๆ
อา
ตาม ตามแบบหนังจีนอ่ะ สวรรค์ลิขิตอ่ะ
เออ
เป็นอย่างอื่นไม่ได้อ่ะ แต่นาจาไม่เคยยอมแพ้ไง
อืม
ถ้าถูกลิขิตมาอย่างนี้ ถ้าฟ้าลิขิตมาแบบนี้ ฉันจะเปลี่ยนฟ้าพูดง่าย
กู กูจะหาทางขีดเส้นทางเดินของตัวเอง
ๆใช่ แล้วเป็นเป็นอย่างนั้นหนังมันทำให้เห็นว่าทำได้นะ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้จริงๆอ่ะ แล้วหนังเนี่ย เรารู้สึกเราโยงใยไปถึงการเมืองได้ตลอดอ่ะ
เอาอย่า
คือมันเหมือนพาดพิงสภาพสังคมที่แบบว่าโดนกดขี่ด้วยสถานะอะไรบางอย่างที่คนอื่นโยนให้อ่ะ
อ่า อืม
แต่คุณอย่าดูถูกคนที่โดนเก็บกดขนาดนี้นะ เหมือนนาจานั่นแหละ ที่โดนกดมากๆแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะมหาอำนาจด้านในด้านหนึ่งนะ ถ้าคุณไปกดคนที่แบบว่าสู้ไม่ได้มากๆเนี่ย แล้ววันไหนที่เขาลุกขึ้นสู้อ่ะ คุณจะควรกลัวคนคนนี้แหละ
อืม
และหนังมันทำเหมือนอเมริกาสู้กับจีนอยู่ตลอดเวลา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เรารู้สึกได้อย่างนั้นนะ มหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่มี
อ่า
backup ดี ที่มากดขี่มหาอำนาจเดิมที่ตอนนี้แบบอาจจะหลับอยู่อาจจะต้องรับโทษอยู่อะไรก็ตามเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เออ แล้วไปกดขี่เขามากๆสุดท้ายเขารวมตัวกัน
สู้
ไอ้คน เออ กลายเป็นกองกำลังที่แบบแม้แต่คนที่เหนือกว่าก็ต้องยอมแพ้อะ หรือแบบเรื่องพวกมือที่สามพวกหวาดระแวง พวกแบบว่าชักใยอยู่เบื้องหลัง ชักจูงให้คนอื่นเขาทะเลาะกัน แล้วแบบว่าไปแอบเอาผลประโยชน์อะไรเงี้ย มันอ้างอิงได้หมดอ่ะ มันพาดพิงได้หมดอ่ะ ถ้าสนใจเรื่องราวพวกเนี้ย มันก็เหมือนว่ามี message เหล่านั้นแอบอยู่ด้วยนะ
โอ้โหเออเออเป็นไปได้เป็นไปได้
อะไรเงี้ย เราเป็นอย่างนั้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่เรารู้สึกได้คือเรื่องของ generation คือในประเทศจีนเองก็น่าจะมีปัญหานี้เยอะนะว่าเด็กรุ่นใหม่กับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ย มันใส่ประเด็นนี้เข้าไปได้น่าสนใจนะ คือเราสัมผัสได้แล้วกันนะ อย่างตัวราชามังกรเนี่ย ฝากความหวังอนาคตของเผ่าพันธุ์ไว้กับคนรุ่นลูก
อืม
โดยที่ไม่ฟังเลยว่าลูกต้องการอะไรอ่ะ
อืม
สุดท้ายสังคมมันเปลี่ยน ตัวราชามังกรเองก็ต้องยอมรับตัวตนของลูกอะว่าไม่ใช่ว่าต้องทำตามคำสั่งพ่อเสมอนะ ไปทำตามความฝันซะเถอะอะไรเงี้ย ก็มีไง เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสังคมของจีนเหมือนกันนะ
อืม
อย่างตัวนาจาเองเนี่ยมันชัดเจนตั้งแต่ภาคแรกว่าสังคมตาหน้า ไอเด็กเกเร
อืม
ไอลูกมาร เป็นคนดีไม่ได้หรอก
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเขาเปลี่ยนตัวเองได้ เขาขีดเส้นทางตัวเองได้ไง สิ่งที่ใครอื่นกำหนดไม่สนใจอ่ะ ฉันจะเป็นตัวเองอ่ะ มีอะไรไหมอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เป็นประเด็นที่ซับซ้อนปัญหาสังคมของจีนมันก็ทำได้ไง
อืมอืมแอคชั่น
โอ้โห ดีไซน์มันโคตร คือมันอาจจะถูกจริตเราไง ที่เอ่ออาจจะแบบอย่างที่บอกอะ ดราก้อนบอล หนังจีนกำลังภายใน
อ่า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 
อ่าบวกกันเข้าไป เออ แล้วก็ขายความยิ่งใหญ่อลังการ งานดีไซน์ของพวกชุดเสื้อผ้ารูปแบบพลังด้วยนะ ที่มันแบบ หืม ขายความอลังการน่ะ แหวกท้องฟ้าแล้วแบบมังกรออกมา กองทัพปีศาจออกมา พลังลาวาที่แบบเผาโลกทั้งใบได้อะไรเงี้ยโอ้โหแบบ
อืม
โคตรได้ใจอ่ะมันสวยดีอ่ะมันสวยที่แบบมันสร้างความฮึกเหิมแล้วกันนะฉากต่อสู้เหล่านี้เราว่าไอ้ part แอคชั่นเนี่ยถือว่ายกระดับจากหนังภาคแรกเยอะมากเลยนะแล้วก็มันไม่ได้ดูวุ่นวายมากเหมือนภาคแรกแล้วกันนะไอตอนภาคแรกเนี่ยเราติดนิดนึงเหมือนกันนะไอเวลาต่อสู้เนี่ยมันรัวมันเร็วมันมองไม่ค่อยออกถ้าจะสวยแอคชั่นจะดียังไงก็ตามถ้ามันเร็วมากก็หมดสิทธิ์เหมือนกันดูยากแต่ภาคนี้เนี่ยเน้นสวยขึ้นแล้วก็ดูรู้เรื่องมากขึ้นแบบชัดๆเคลียร์เคลียร์ clean clean เลยเหมือนตั้งใจโชว์เลยล่ะแล้วก็เป็นจุดที่เรามองว่ามันปรับปรุงได้แบบดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยอะ
ด้วยความที่อ่าหนังแทบจะต่อแบบเลยรู้สึกว่า character ของนาจาพัฒนาขึ้นไหม
ตามท้องเรื่องเนี่ยนาจาเพิ่งอายุสามปีเองนะแต่ว่ามันเป็นสามปีแบบปีศาจอะ
อ่า
<laughs> โตเร็วอะโตเร็วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะเห็นชัดเจนว่าตัวนาจาเนี่ยเปลี่ยนเยอะเหมือนกันคือจากเด็กเกเรจากเด็กที่เอาแต่ใจจากเด็กที่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกคนอื่นเริ่มเปลี่ยนการมีเพื่อนทำให้เขา รู้จักรับผิดชอบการแสดงอารมณ์ที่เคยแบบหมึงตึงกับพ่อกับแม่เนี่ยก็รู้สึกได้ถึงพอเขารู้ความรู้สึกภายในใจของพ่อแม่ เขาก็เปิดรับเปิดใจมากขึ้นนะซึ่งพัฒนาการตรงนี้ชัดเจนนะชัดเจนขึ้นแต่
อืม
ถ้าดูภาคสองเลยเนี่ยเหมือนกระโดดเหมือนกันนะ คือถ้าไม่ได้ดูภาคแรกมาก่อนเนี่ยปุ๊บเหมือนเป็นนาจาเป็นอีกคนหนึ่งไปแล้วอ่ะ
อ่า
แต่ถ้าดูเชื่อมกันระหว่างหนึ่งกับสองจะเห็นชัดเจนเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบทเรียนที่นาจาได้รับจากหนังภาคแรกนั่นแหละเป็นตัวที่เปลี่ยนให้นาจาเนี่ยเปิดใจมากขึ้นโตขึ้น ถึงจะมีความขี้เล่นถึงจะมีความบ้าบออยู่นะแต่เหมือนจะมีความยับยั้งชั่งใจมากขึ้นกว่าเดิมอะ
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยบุคลิกเปลี่ยน เหมือนโตขึ้นอีกระดับหนึ่งในตอนจบแล้วกันนะที่ใช้คำว่าเป็นร่างสมบูรณ์ของนาจา ถือว่าตอนนั้นนี่คือจากเด็กแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วกันเออถึงขนาดนั้นเลยแล้วกัน
อืม มันต้องมีภาคต่อไหม
ต้องมี
ขนาดนั้นเลยฮะ
ต้องมีเลยใช่ตอนเราดูภาคแรกเราก็คุยกันแล้วว่าจบแล้วต้องมีภาคต่อแน่
อืม
นี่ก็ถือว่า take time นานนะตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าอ่ะ แต่ทีนี้ไอ้ประเด็นสุดท้ายที่มันทิ้งไว้เนี่ยมันต้องต่อแน่ๆไม่ต่อไม่ได้อ่ะ
อ่าเหรอ
เพราะว่าการชนะศึกครั้งนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่ที่สุด
อ่า
มันต้องต่อเพราะว่า ผู้แพ้ก็หนีไปซ่องสุมใหม่ได้
อ่า
แล้วความจริงยังไม่เปิดเผยทั้งหมดการต่อสู้ครั้งนี้นาจาก็ยังโดนตราหน้าว่าเป็นมารอยู่ดี
อ่า
ยังไม่ใช่เทพนาจาที่เราเคยเห็นในตำนานเทพจีน
อืม
ตอนนี้เขาคือปีศาจนาจาอยู่เลยแต่นาจาไม่สนไง นาจาบอกว่า
อืม
ถ้าโลกจะเข้าใจผิดฉันก็จะเปลี่ยนโลกอ่ะ
โอ้โหย
เออ แล้ว ศัตรูก็เหมือนกับไปซ่องสุมกำลังใหม่วางแผนใหม่
อืม
นาจาก็ตั้งหลักได้พลังมาใหม่เกิดร่างสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ กองกำลังของนาจาที่รวมตัวกับเผ่ามังกรก็น่าสนใจว่าการผจญภัยครั้งต่อไปจะเป็นยังไงนะสงครามครั้งต่อไปกับเทพเนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ มันนานไหมหนังนี้มัน
สองชั่วโมงกว่านะ
เฮ้ยเหรอ
เออ ยาวกว่าภาคแรกนะ แต่สนุก สนุกเลย คือเป็นสองชั่วโมงที่ดูเพลินมากอ่ะ
อ่า
แล้วแอคชั่นมันต่อเนื่องไง เรายังมองได้ว่า ไอซีนดราม่าที่เรารู้สึกได้เนี่ย น้อยด้วยซ้ำไปนะ คือแบบยังรู้สึกว่าเออเพิ่มได้อีกนะดราม่าขอดราม่าอีกนะดราม่ามันดีไง
อืม อืม
แต่ว่ามันโดนแอคชั่นขนาบบี้ซะจนแบบดราม่าเหลือแบบ นิดเดียวอ่ะ แต่ว่าที่เหลือคือแอคชั่นบ้าพลังกันแบบเต็มเหนียวนะเออ
อ่า อืม ให้คะแนนไหม
ถือว่าชอบเลย ชอบกว่าภาคแรกอีก
อืม
หลายๆองค์ประกอบมันเรียกว่า power up ตัวเองขึ้นนะนะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์หนังจีนอะที่มันแบบรัวเร็ว แล้วไอ้ตำนานเทพจีนเนี่ยบางอย่างเราก็งงนะ เราก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะ
มันเออ
แต่ว่านั่นแหละพอหนังมันเปลี่ยนโหมดที่แบบว่าให้คนดูรู้สึกได้แค่กับ character ในจอก็พออะไอ้ความรู้รอบนอกอาจจะไม่ต้องพึ่งพามากอะพอถึงจังหวะนั้นอะโอ้โห
อืม
ความสนุกมาเต็มที่ความมันมาเต็มที่แล้วเนื้อเรื่องที่พอมาตัดเรื่องตำนานเทพแล้วมันเป็นเนื้อเรื่องที่เข้าใจง่ายอ่ะคนที่โดนเข้าใจผิด คนที่เป็นเบี้ยร่าง คนที่อยากสู้เพื่อพิสูจน์ตัวตนเนี่ย แค่นั้นเลย แล้วเขาทำได้ เขาสามารถพิสูจน์ให้โลกเห็นได้ว่า เขาไม่ใช่คนที่คนคิดนะ ถ้าโลกอยากเข้าใจผิดก็จะเปลี่ยนโลกอ่ะ
โอ้โห
ซึ่งไอ้ message แบบเนี้ยมันฮึกเหิมมันดูแล้วมันได้ใจสุดๆอยู่แล้วอ่ะเออ
เออ เออ
ซึ่งไม่ต้องพึ่งพาตำนานเทพ ไม่ต้องเข้าใจหรอกว่านาจาเป็นใคร แค่นี้มันมากๆอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าความละเอียดอ่อนหรือเรียกว่าประเด็นทางสังคมอาจจะแบบไม่ต้องเยอะ
อืม
แต่ถ้าเน้นความมันเนี่ยหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว งานดีไซน์เราชอบมาก
อืม
คือถ้าเทียบกันกับของฝรั่งพิกซ่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันสวยๆนวลตาอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ของจีนมันมีเอกลักษณ์ของตัวมันเองไง
อืม
กับลีลาท่าทางงานออกแบบชุดรบนักรบเสื้อผ้าพลัง โอ้โห งานดีไซน์ของพลังเทพแต่ละองค์โผล่มาของนาจาเองก็ด้วยนะ นาจาเนี่ยร่างสมบูรณ์ของเขาเนี่ย
อืม
กลายเป็นคือคือเทพนาจาปีศาจนาจาโอ้โหแบบ
อ๋อเหรอ
โคตรเท่อะมังกรแต่ละตัวดีไซน์แตกต่างกันอาวุธแต่ละคนแบบเต็มเหนียวมากกับความอ่าเรียกว่าอลังการนะ แต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าอาจจะดูยุ่งเหยิงเกินไปก็ได้นะ อาจจะดูแบบคล้ายๆแบบเหมือนกับวุ่นวายเกินไปเยอะเกินไปนะก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าข้อดีของการเป็นแอนิเมชันคือตรงนี้แหละ คือมันสามารถที่จะที่จะโชว์ภาพได้ slow ได้มากกว่าหนังอ่ะ
อืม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 
ไม่ได้แบบรกเกินไปอ่ะ ถึงจะดูแบบลุ่มล่ามแต่ว่าพอใช้ในการต่อสู้เนี่ย
อ่า
มันสามารถที่จะให้คนดูเห็นรายละเอียดได้ดีกว่าที่เป็นหนังละกัน ไม่ต้องรัวมากอ่ะ
อืม
โชว์ให้เต็มเหนียวไปเนี่ย มันก็มีองค์ประกอบตรงนี้ที่เสริมให้หนังมันตื่นตาตื่นใจมากขึ้นละกัน ถือว่าชอบเลย ขอให้ที่เก้าคะแนนครับ
เก้าคะแนนโอ้โหถือว่าชอบมาก
ถูกจริตอ่ะ นี่คือองค์ประกอบหลายอย่างที่เป็นวัยเด็กอ่ะ หนังจีนกำลังภายใน อภินิหาร ตำนานเทพ แอคชั่น
เออเออเออ
<chuckles> อาจจะไม่ได้แบบว่าเนื้อเรื่องดีมากนะ แต่แบบมันได้ใจอ่ะ คือปีนี้สองเรื่องติดกันเลยหนังจีนนะ มังกรหยกกับเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันเทคให้เรากลับไปเป็นตอนเด็กๆได้อ่ะ
อืมอืมอืมอ่ะ ประมาณนี้ จริงๆนาจาต้องมีภาคสามใช่ไหมผมว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะหยุดอยู่แค่นี้ เพราะว่าถ้ามันได้เงินขนาดนี้เนี่ย ยังไงน่าจะต่อ
ต่อเนี่ยคือไม่รู้อีกเมื่อไหร่นะ คือนี่เขาบอกว่าภาคสองเนี่ยถึงจะใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ปีในการทำเนี่ย ใช้แรงงานคนประมาณ สี่พัน คนนะ
โอ้โห
ทีมงานอ่ะ ใช่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบริษัท
อือหือ
ที่ รวมตัวกันเพื่อผลิตนาจาออกมาเนี่ย ขนาดใช้กำลังคนขนาดนั้นยังใช้เวลา สี่ห้า ปีอ่ะ
เออเออเออ
เออ แล้วถ้าจะทำอีกรอบนึงเนี่ย เรามองว่าน่าจะ take time อีกเหมือนกันนะ
อืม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 
เออ แต่ต้องมีภาคสามยังไงก็ต้องมี
อืมฝากสำหรับคนที่จะไปดูหน่อย
ก็ต้องดูภาคแรก ใช้คำนี้เลย
อ๋อเหรอ
คือถ้าไม่ได้ดูภาคแรกแล้วไปดูภาคสองเนี่ยงง
อืม
คือมันต่อทันทีอะเหตุการณ์แบบแทบจะแบบ
อ่า
หน้าต่อไปเลยอะ
อ่า
จบภาคแรกปุ๊บ เริ่มต้นปั๊บเล่นเลยอะ
อ่า
ท่านอาจารย์แบบ เอ้ย ร่างกายจะสูญสลายไม่ได้ จะต้องชุบชีวิต
อ๋อ
เริ่มตรงนั้นแล้วเหมือนคุณเพิ่งดูไปแล้วต่อเลยอะ นี่คือจำเป็นมากสำหรับการดูภาคสองนะ ต้องดูภาคแรกก่อน แล้วก็ถ้ามีพื้นฐานตำนานจีนหน่อยก็อาจจะเข้าใจมากกว่าเรานะ อย่างที่เราบอกว่าช่วงแรกเรางงกับการใส่ detail เรื่องตำนานเทพต่างๆนะ แต่ว่าครึ่งหลังมันไม่ได้พึ่งพิงตำนานเทพก็เลย enjoy ได้มากขึ้นละกัน แต่ว่าถ้ามีก็ดี สองอย่างแล้วกันนะ คือดูภาคแรกกับศึกษาตำนานเทพจีนนิดนึง
อืม ก็ใครคิดยังไง ชอบไม่ชอบบอกเราได้ทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้รับการแจ้งเตือนเวลา doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ